ก็แบบเป็นเราได้ซองแดงเราก็ดีใจเรายังไม่ได้เลยนะมาหรอกที่ทุกวันนี้ให้ก็มากแล้วค่ะมากพอแล้วค่ะแต่ว่าจะให้อีกก็ได้ไม่ได้คาดหวังอะไรขนาดนั้นแม่ก็อยากได้
อา
ยังไม่เข้าใจค่ะแต่เห็นเทียนก็ birthday หมดรวมถึงไหว้เจ้าด้วยแล้วเหมือนเขาแบบเขาชอบตกด้วยนะคือเหมือนจะไม่อ้อนแต่ว่า อ้อนแบบเนียนๆเขาก็จำชื่อได้เขาก็จะเวลาให้เขาดูในโทรศัพท์ก็แบบพี่ย่าพูดยังไม่ชัดเลยแต่ร้องเพลงแล้วตายละเขินจังเลยรู้รสนิยมเกลเลยชื่อเพลงงูเขียวกินตับตุ๊กแก ก็ตลกอ่ะก็ตลกเขาอ่ะ
แม่ค่ะตรุษจีนหลายๆคนว้าวซ่าเหลือเกินกับซองเซิงที่ได้มาค่ะ
ถามถึงตรุษจีน อ่ะตั้งแต่ซองแล้วมีการทำเป็นรูปเด็กๆเป็น
อ๋อค่ะค่ะ
<laughs>
<laughs> ซองเปล่าค่ะ
เอาไปซองเปล่า
แจกซองเปล่าค่ะ
เออพอคนได้เขากรี๊ดกันไหมคะคุณแม่
<laughs> ก็แบบเป็นเราได้ซองแดงเราก็ดีใจค่ะมันก็ ซองอะไรก็ได้ค่ะ
ก็ตามธรรมเนียมไม่ได้แบบหวือหวาอะไรมาก
ค่ะใช่ค่ะ
อืม
พนักงานทุกคนได้แล้วเราล่ะคะ
เออ
เรายังไม่ได้เลยนะ
เออ
อันนี้คือตัวออกสื่อ
<laughs> เออ
<laughs>
พ่อต้องให้แม่เท่าไหร่คะป๊าป๊าต้องให้แม่เท่าไหร่คะแม่โดยปกติ
แต่
มาหรอกที่ทุกวันนี้ให้ก็มากแล้วค่ะมากพอแล้วค่ะแต่ว่าจะให้อีกก็ได้ค่ะ
เออแต่ทุกปีเขามีให้ตลอดนะ
ก็ไม่นะก็ปกติตรุษจีนตรุษจีนเราก็จะข้ามๆกันไปเลยค่ะ
เออ
แต่ปีนี้ควบกันเลยกับวาเลนไทน์ด้วยอาจจะต้องพิเศษในวัน
ค่ะ
สองเด้งไหมคะ
พุธนี้ไหมคะ
เราต้องรอดูเนาะ
อ่า
แต่ว่าเราคาดหวัง
เอาจริงๆอะปูนเนี้ยไม่ได้คาดหวังอะไรมากอะเพราะว่า
เออ
ก็ต้องบอกว่ากับชีวิตทุกๆวันมัน ก็ดีมากๆแล้ว
อืมจริงๆ
อืม
ค่ะ
อย่างทุกๆปีมันก็จะมี moment แบบน่ารักน่ารักปีก่อนก็มีแบบอะไรนะที่เอาดอกไม้ไปให้ ที่ตอนออกกำลังกายใช่ไหมคุณแม่เออ
อ๋อค่ะเอ้ยอันนั้นวันเกิดวะ
อันนั้นวันเกิดใช่เขาก็จะทุกเทศกาลอะไรอย่างเงี้ย
แบบหลายๆเซอร์ไพรส์
ค่ะ
อืมปีนี้คุณแม่คาดหวังอะไรไหมคะสวนดอกไม้ในบ้านอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่เปลือง
<chuckles>
ค่ะไม่ได้คาดหวังอะไรขนาดนั้นค่ะก็
เออ อืม
มีให้ก็ดีใจถ่ายรูปลงไอจีแค่นั้น
เออ
แต่เหมือนแม่ request ไปแล้วเหมือนกันนะคะ ที่บอกว่าของมันชิ้นใหญ่
อ๋อจริงๆเขาอยากรู้อยู่แล้วว่าชมอยากได้อะไรแต่ว่ามันก็
อืม
คือมันไม่ใช่เรื่องของราคาไม่ใช่เรื่องของอะไรแต่ว่ามันเป็น เรื่องทางเทคนิคอะที่ทำให้มันแบบมันยากอะ
อืม
ซึ่งเหมือนพี่ยูก็รู้ไปแล้ว
ยูก็รู้ยูก็รู้ค่ะ
แล้วเข้าใจไหมคะ
หลุดนะคะ
เขาไม่ค่อยรู้หรอกว่ามันคืออะไรเขาไม่เก็ตหรอกก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะ
เออ
เขาก็แกรู้แหละว่าชมอยากได้อะไร
อ๋อ พ่อตอบรับไหมคะ ตอบรับไหมคะ
ก็รับทราบ
เออ
รับทราบเขาก็อยากได้
อืม
ถ้าได้มาก็ได้ใช้ด้วยกัน
เคลียร์พื้นที่เลยไหมคะวัน
เคลียร์พื้นที่
เคลียร์รอหรือยังคะ
โอ้ยเคลียร์นะง่ายแป๊บเดียว
ก็คือรอ14เลยว่าของมาถึงบ้านไหมอย่างเงี้ย
ชมว่ายากอะจริงๆนะชมว่ายากใช่
ยาก เออ
ค่ะ
มันยากที่อะไรคะแม่คะ
มันยากที่ ทั้งขนาดทั้งการที่บ้านเราอยู่สูงแล้วก็พื้นที่ที่ต้องใช้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ maintenance อะไรอย่างเงี้ยอีก
อืม
อุปกรณ์ออกกำลังกายเหรอคะ
อ่ะ
เป็นแนวนั้น
อะไรแบบนั้นเหรอ
เดี๋ยวถ้าวันไหนได้เดี๋ยวก็รู้เอง
เออ เออ
ใช่
ก็คุณแม่บอกไม่คาดหวังแต่ชาวเน็ตคาดหวังค่ะอยากมาว้าวซ่ากับแม่เพราะเตรียมกรี๊ดทุกเทศกาล
อ๋อ ค่ะแม่ก็อยากได้ค่ะ
เออ
ค่ะ
ก็ต้องรอลุ้นเนาะ
ใช่
มาถึงความน่ารักของน้องเกลที่แบบ
น้องเกลค่ะ
เป่า birthday กันทั้งคู่
อ๋อค่ะใช่
เป่า birthday บรรพบุรุษ
เออเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ Happy Birthday ค่ะค่ะ
หรือเขาเห็นเทียนแล้วเขาก็จะเตรียม birthday ตลอดนะคะพี่ชม
ใช่ก็อาจจะเป็นแบบเหมือนช่วงนี้เริ่มไปงานวันเกิดเยอะอย่างเงี้ยแล้วก็เห็นเทียนก็
เป่า
จะเป่าค่ะก็อาจจะยังไม่เข้าใจว่า วันเกิดเนี่ยมันต้องมีเจ้าของวันเกิดด้วยนะอะไรเงี้ยคือเห็นเทียนก็คือจะเป่าไม่ได้เข้าใจว่ามันไม่ใช่วันเกิดตัวเอง
อา
เออยังไม่เข้าใจค่ะแต่เห็นเทียนก็ birthday หมด
Birthday
แต่
เออ
รวมถึงไหว้เจ้าด้วย
ตอนนี้หลายๆคนรอบ
รวมถึงไหว้เจ้าด้วย
เออแต่น่ารัก
คนรอบข้างตอนนี้โดนตกไปหมดเลยพี่ชมรู้สึกไงบ้างคะกับลูกสาวคนนี้เป็นดาวไปแล้วตอนนี้
ค่ะ
รู้ยังใครฆ่าอารยา
เออเอบิเกล
<laughs> ค่ะก็ แล้วเหมือนเขาแบบเขาชอบตกด้วยนะดูทรงอ่ะเหมือนแบบเหมือนตั้งใจตกอ่ะ
อืม อ๋อ
ยังไงคะแม่
เหมือนแบบรู้เหมือนนางรู้อ่ะเหมือนนางรู้อ่ะว่านางต้องทำยังไง
เออ
ต้องเข้าหายังไงอย่าง
เหมือนนางจะ
เออเหมือนนางรู้ว่านางต้องทำยังไงให้แบบ
เงี้ยเหรอคะ
คนเอ็นดู
ให้คนมาอุ้มนางหรือว่าแบบอย่างเงี้ยเออ
เออ
เรียกว่าเป็นสายแบบว่าสายอ้อนใครเห็นก็ติดอย่างเงี้ยคะ
ค่ะ ใช่ใช่คือเหมือนจะไม่อ้อน
ค่ะ
แต่ว่า จริงๆ อ้อนแบบเนียน
เออ
เหมือนเป็นแบบคนที่เข้ากับคนง่าย
ๆถ้าอยากจะเข้า
เออ
ให้
มีล็อกเป้าหมาย
มีใช่ใช่
แต่เขาบอกว่านางมีเสน่ห์อะไรเงี้ยใครเห็นก็เอ็นดูอะไรเงี้ยแม่
ค่ะ ค่ะ
อ่า
ก็ตกแหละค่ะก็คือนางตกใช่
ตกแล้ว
เหมือนอย่างแบบเคสน้องย่าวันนั้นไหมคะ
เรียกว่า
น้องย่าน้องย่า
ประมาณนั้นประมาณนั้น
เออแบบว่าเขาแบบเล่นด้วยกันน่ารักมากพี่ชมเห็นบรรยากาศวันนั้นเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็ เราเห็นแล้วก็ นึกในใจว่าเออมันก็รู้นะว่ามันต้องตกใคร
เก่งนะเก่ง
เออ
เข้าใจป่ะ
เออ
เออเขาก็รู้นะว่า
เออ
ใครแบบอะไรอย่างเงี้ยเออ
นางล็อกเป้าแม่นอยู่นะ
ใช
มีย่าเลย่เนาะ
ใช่ใช่เออ
แล้วมีผู้ความมีเป้าหมาย
เออ เออ
ใช่คือเออเขารู้อะเด็กเขารู้อะว่าใครเป็นใคร
เราเจอกับพี่ย่าครั้งแรกเลยไหมคะวันนั้น
ใช่ ใช่เจอครั้งแรกค่ะ
เออ
เหมือน2 ชั่วโมงก็คืออยู่กับพี่ย่าไปเลย
ใช่คือแม่ก็ถ่ายรายการแล้วก็ เขาก็หายกันไป
ไปกัน
ใช
เออ
โดยที่เราก็ไม่ต้องแบบว่าใดๆเลย
่ ใช่ ใช่
เรียกว่ามีพี่เลี้ยงเพิ่ม
เขาปล่อยได้เลย
ใช่
เห็นคลิปออกมาแล้วเป็นไงบ้างคะพี่ชมเห็นคลิป
ก็คือชมเห็นอะชมนึกภาพออกเลย
เออว่าจะตกยังไง
ก็เวลาเขาเวลาใช่เวลาเขาเจอ
อา
เป้าหมายของเขาอะไรอย่างเงี้ย
พุ่งชน
เขาเจอเหยื่อของเขาอะไรอย่างเงี้ยเขา
เออ
จะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ยาย่ามาบอกอะไรเราไหมคะพี่ชม
ค่ะ เขาก็จำชื่อได้เขาก็จะเวลาให้เขาดูในโทรศัพท์ก็แบบพี่ย่า
เอ้ย
อย่างเงี้ย พี่ย่าเนี่ยเขาเป็น
พี่ยาก็ปลื้มมากว่าแบบเรียกชื่อออกสื่อแบบ
ใช่ ใช่เขาเป็นคนจำคนจำชื่อคนได้ จำเนื้อเพลงก็ได้แล้วงงมากตอนนี้ร้องเพลงได้แล้วพูดยังไม่ชัดเลยแต่ร้องเพลงแล้ว
ตอนนี้เพลงอะไรคะ
ร้องเพลง
เพลงอะไรอะคะ
อะไร
ตอนนี้เพลงอะไรคะ
ตายละเขินจังเลยรู้รสนิยมเกลเลย
เพลงอะไร
<laughs> ตอนนี้เขามีเพลง เดี๋ยวชาวเน็ตต้องไป search ดู
แน่นอน
ชื่อเพลงงูเขียวกินตับตุ๊กแก
ใครเปิด
มันเป็นยังไงคะแม่คะมันลอง
ใครเปิด
แม่
ไงอ่ะ
มันร้องยังไงคะเดี๋ยวลองโชว์สิคะลองโชว์สิคะ
เออไหนแม่ลอง example ให้ดูหน่อยค่ะ
ไม่เอาเธอไป search เอง <laughs> งูเขียวกินตับตุ๊กแกแล้วก็มีเพลงอะไรอ่ะชื่อเพลงไปโรงเรียนทุกวัน
อ๋อ
แล้วก็ อะไรอ่ะ จะมีอีกเพลงนึง เป็นส่วนมากจะเป็นเพลงที่แบบเหมือนเพลงเป็นนักร้องลูกทุ่งเด็กๆอะไร
เด็ก
เออ
เงี้ยแล้วก็ MV เขาก็จะทำแบบน่ารักน่ารักเป็นเด็กๆเล่นกันเองอย่างเงี้ย
คือเป็นสายโจ๊กเลยเหรอ
ใช่เขาชอบแบบโจโจ้ใช
เออ
อันนี้ต้
ใ
่
นทางมาได้ยังไงคะต้นทางในการเปิดคลิป
ใครเป็นคนเปิด
แม่ฟังเหรอคะ
แม่
ชมก็ไม่รู้ว่าอัลกอริทึมมันจัดให้เขาได้ยังไง เขาคงไปเรื่อยๆอาจจะพี่ด้วย
จริงๆ เป็นเพราะแม่เปิดหรือยังไงคะหรือใครเปิด อ่า
แต่ว่าก็จะสังเกตว่าถ้าเขาเจอพวกเนี้ยเขาจะหยุด
อืม
แล้วเขาก็ร้องได้เขาจำเนื้อได้คือชมงงมากว่าจำเนื้อได้ยังไง
มันเป็นเพลงแบบโจ๊ะโจ๊ะเหรอคะแม่งูเขียวกินตับตุ๊กแก
ก็เพลงแบบ มันก็เป็นเพลงแบบของเด็กอ่ะแล้วเนื้อเพลงมันก็จะแบบ catchy แบบเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีอะไรอีกนะ เพลงอะไรน้องผมเก่งร้องเพลงก็ได้อะไรก็ไม่รู้อ่ะเราฟังแบบทั้งวันอ่ะวนไป
เออ
เออ
อ่า
สาย entertain เนาะแม่เนาะ
เออ
ใช่แล้วก็ชอบเต้นชอบ
เกลเนี่ย
เออ
โคฟท่าจำท่าได้อะไร
เออ
สมฉายาเจ๊เกลหน้าห้าน
ได้เชื้อใครมาคะได้เชื้อใครมา
งงมากไม่ใช่แม่แน่ๆ
เออ
ใครเดียวแม่
เออตอนนี้เห็นบอกว่าน้องเกลถ่ายโฆษณาไปแล้วคุณแม่
เอ
พรีเซนเตอร์ลุมแล้วเหรอฮะ
อ ก็มีนิดหน่อยค่ะยังได้อีกค่ะ
เออคุณแม่ 2 ขวบก็คือเอาเลยพรีเซนเตอร์ที่อายุ
ติดต่อได้เลย
ได้เลย
น้อยที่สุดแล้วไหมคะตอนนี้
ไม่หรอกจริงๆพี่ๆเขาก็5 เดือนตอนพี่ๆ
อ่า อืมอันนี้ก็คือรอ on air
ใช่ค่ะร้อน
เออ เขาเป็นไงบ้างคะว่าตอนถ่ายอะไรใดๆ
เขาก็เข้าใจนะว่าเขาแบบมาทำงานชมก็งงว่าจริงๆอะไม่ได้ตอนที่มาทำงานก็ไม่ได้
อืม
brief
อืม
ไม่ได้สอนเพราะว่า อยากให้เขาไม่ได้รู้สึกว่ามาทำงาน
อืม
อยากให้
มาเล่น
เหมือนมาเล่นแล้วก็
จอย
ช่างภาพหรือว่าผู้กำกับอะไรเงี้ยก็ catch เอา moment ที่เป็นธรรมชาติของเขาให้เขาแบบไม่ต้องรู้สึกว่าเหมือนเขาถูกบังคับให้แสดงอะไรอะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่าเขาก็รู้เองอะ
อืม
ว่าเหมือนถ้าเขาอยู่หน้าเซตเนี่ยถ้ามี backdrop อย่างเงี้ยหรือมีฉาก
อ่า
แล้วมีกล้องเยอะๆเขาจะ
ต้องก็
อยู่เฉยๆแล้วเขาจะ
อ่ะ
ยิ้มธุรกิจ
เออ
เขา
เขาจะยิ้ม
เขายิ้มได้เลยไหมคะ
ก็คือกระจกยิ้มหวาน
เขาจะยิ้มธุรกิจแต่ถ้าบอกเขาว่าไหนยิ้มธุรกิจให้แม่ดูหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยเขาก็จะไม่ยิ้ม
เออ อ่
อ๋อ
แต่ถ้ามายืนอย่างเงี้ย
า
เขาจะยิ้ม
เขาจะยิ้มเขา
จะรู้งานเลย
ต้องไม่ได้มีการบังคับ
จะรู้ใช่
ออกมาจาก inner เลย
คือเหมือน เขาต้องแบบ
เออ
คนรู้ว่าต้อง
ต้องมีไฟสองหน้า
เรียกว่ารู้งานเลย
เออ
ดูสปอต
รู้
รู้งาน
ไลท์
ใช
งาน
เออแสดง่ว่าแววดารามาแล้วตัวแม่มาละ
มาแล้ว
ดีว่า
อ๋อ
ไม่เอาอะไรนะ
เลย
ดีว่าสาว
เราให้ตำแหน่งเลย
ดีว่
เลยเห
ดีว่า
าใช
รอ
ดีว่าคือต้องร้องเพลงด้วยนะแม่นะ
่ แล้วก็เม้งลืม
งูเขียวกินตับ
เกี่ยวกินตับตุ๊กแก
เออ
ใช่
อ่ะถือว่าเขาแบบมาหอกองกับแม่หรือทำงานกับคุณแม่เยอะไหมคะแบบว่า
ก็ชมก็เอาไปด้วยทุกที่อะค่ะแล้วก็ จริงๆอย่างตอนพี่ๆเนี่ย2 ขวบเนี่ยก็จะเข้าเนอร์เซอรี่ละแต่ว่ากับคนนี้ก็
ก็แม่เป็นอะไรยาก
หนึ่งก็ขี้เกียจ รับส่งหลายที่ด้วย
เข้าไว
ก็เลยคิดว่าจะเอาไว้กับเราอีกปีหนึ่งแล้
เออ
แต่ก็ช้ากว่า
วจะ ก็อาจจะเข้าช้ากว่าแต่ก็คือก็เข้าตามเกณฑ์แหละค่ะเพียงแต่ว่าไม่ได้ไปเนอร์เซอรี่ก็จะกระเตงไปด้วยอย่างเงี้ยแหละ
เออ
ก็คงซึมซับแหละก็คงเห็นคงพอเข้าใจว่า มันคือการทำงานอะไรเงี้ยอย่างแต่งหน้าทาปากเนี่ยไม่เคยสอนเลยแต่ว่าเอ้ยทำไมเห็นอุปกรณ์เลยแล้วแบบ
เขาเล่นเลยได้เลย
ทำเองเห็นลิปสติกทาปากอะไรเงี้ยซึ่งเราแบบไม่เคยสอน
อืม
แม่คะเวลาเห็นแบบรอยยิ้มยิ้มธุรกิจลูกเราอะค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ก็บางทีก็หมั่นไส้นิดนึง <laughs> ก็แอบแบบว่า
รอยยิ้มแบบไม่เมื่อยอ่ะ
ดู
ตอนที่ออกงานกับครอบครัวก็คือ
ใช่
นั่ง
ใช่
เกล
ยิ้มอยู่คนเดียว
ใช
เกลห่มด
ก็ตลกอ่ะก็ตลกเขาอ่ะแต่มันก็เป็น moment ที่
แม่
เรารู้แหละว่าก็จะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพอเขาโตกว่านี้อีกหน่อยมันก็
ก็จะรู้เรื่อง
เขาก็จะใช่ก็จะเป็นอีกแบบแล้วมันก็จะไม่ได้แบบไร้เดียงสาแบบนี้แล้วไง
อ่ะขอย้อนกลับไปที่เรื่องของน้องย่านิดนึงแล้วกันแต่คนมองว่าแบบดูแบบ
ค่ะ
มีความเป็นแม
มีความเป็นแม่เริ่มมาเราเห็นไหม
่
ตัวย่า
ได้อยู่ได้ อ่ะ คือจริงๆอ่ะเห็นเขาตั้งแต่สมัยพี่สายพี่พาแล้วเขาเป็นคนชอบเด็กย่าค่ะเป็นคนชอบเด็กซึ่งเราอะนับถือเพราะเราเป็นคนที่
อืม
nature เราอะไม่ได้ชอบเด็กแต่ว่าพอเรามาเป็นแม่มันก็เนาะบทบาทความเป็นแม่มันก็ทำให้เราเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม
อย่างน้องย่านี่ก็คือ เห็นเลยอะว่าชอบเด็ก ถ้ามีลูกก็คงสนุก
มีเชียร์เขาไหม
ก็ไม่ได้ถึงกับเชียร์ค่ะแต่ว่า คือเป็นให้เป็นการตัดสินใจของเขาแหละไม่ได้แบบไม่ได้เชียร์ไม่ได้ pressure อะไรเงี้ยเพราะเราอะผ่านจุดนั้นมาเราผ่านจุดนั้นมาเราก็บางทีเราก็ แอบกดดันเวลาคนแบบ
คนมาบิว
คนมาบิวเยอะๆอะไรเงี้ยค่ะ
แต่เห็นแววเขาเลยว่าเขามาแล้ว
ค่ะก็แต่เขาได้แล้วก็จริงๆด้วยอายุเขาก็ยังไม่ได้น่าเป็นห่วงนึกออกไหมคะก็ยังแบบ ได้แต่ว่ามียิ่งเร็วก็ยิ่งดีนะคะ
จริง
ไม่ได้กดดัน
เรามีแซวเขาไหมอะว่า
เออ
รีบตามมานะ
มีนะมีได้แล้วนะอะไร
ไม่ได้แซวขนาดนั้นค่ะแต่ก็ดูออกแหละว่าก็ชอบเด็กรักเด็ก ค่ะ ถ้ามีก็น่ารักอยู่แล้วว่าเพราะแบบหัวเชื้อเขาดีมาก
ไม่เพราะเขาบอกว่าเขาอยากมีให้น่ารักแบบน้องเก
น้องแบบ
ล
โอ้โหรู้แบบ นะหัวเชื้อดีมาก <laughs> คือแบบว่า